ทุกคนว่าสินค้ายอดฮิตของ MUJI มีอะไรบ้างเราว่าก็ต้องมีปากกา
เรา
MUJI เป็นหนึ่งในนั้น item ที่นักเรียนหรือว่าชาวออฟฟิศต้องมีติดกระเป๋า
เป็น
จะมารีวิวรุ่นที่ไว้จดฉบับที่เราเคยใช้จริงๆเริ่มที่รุ่นหัวกดอันนี้น่าจะเป็นตัวฮิตที่หลายคนเคยใช้กัน
เริ่ม
หลักๆก็คือจะมีหัว 0.3 กับ 0.5 รู้สึกว่า
เรา
0.5 รุ่นนี้คือเขียนลื่นหมึกชัดเป็นสายจดอันนี้คือเหมาะเลย
ใครเป็น ส่วน
0.3 ด้วยความที่หัวเขาเล็กมากรู้สึกว่าจะไม่ลื่นเท่า 0.5 มาต่อที่รุ่นนี้หลักๆเขาก็จะมี 3 หัว คือ 0.7 0.5 แล้วก็ 0.38 0.7 ใครชอบปากกาหัวใหญ่ก็คือตอบโจทย์เลยหมึกชัดเขียนลื่น
อย่าง คือ ส่วน
0.5 เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้เลยไม่ได้ต่างกัน 0.38 ส่วนตัวเราว่าอันนี้เขียนลื่นกว่า
และ
0.3 นะ มาถึงรุ่นสุดท้ายน้องใหม่ไฟแรงเราชอบที่เขาแบบสั้นแล้วก็น้ำหนักเบาจะมีทั้งแบบกดแล้วก็แบบปอกปากกา
คือ ก็จะ
รุ่นนี้คือหัวเขาจะเป็น 0.5 นะรุ่นที่ตอนนี้เราหยิบมาใช้บ่อยมากมีความกระทัดรัดแล้วมันเขียนลื่นมากรู้สึกว่าเขียนเพลินสุดๆ
เป็น คือ คือ
และอีกอย่างที่ชอบของปากกา MUJI เลยคือเขามีสีให้เลือกเยอะมาก
อย่าง
รุ่นจิ๋วอันนี้ก็มีสีเยอะเหมือนกัน เนี่ยแล้วก็มีพวกไส้แต่ละสีให้เปลี่ยนด้วยก็คือไม่ต้องไปซื้อแท่งใหม่แท่งหนึ่งก็ใช้ได้แบบนานมากมีใครเคยใช้ปากกา
แล้ว
MUJI ก็มารีวิวบอกกันได้นะ